งวดนี้มาเร็ว แม่น้ำหนึ่ง ให้แนวทางเลขเด็ดสองตัว งวด สิบหก สิงหาคม แม่น้ำหนึ่ง ได้วิเคราะห์ตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่เคยออกไปก่อนหน้านี้ ตั้งแต่งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม จนถึงงวดล่าสุด ซึ่งแม่น้ำหนึ่งเผยว่า หวยออกมาแล้ว สิบสี่ งวด ไม่มีงวดไหนเลย ที่จะไม่ออกเลข เจ็ด หรือเลข เก้า หรือบางงวดก็จะมาคู่กันเลยทั้ง เจ็ด และ เก้า เป็นจุดสังเกตง่ายๆ แม่น้ำหนึ่งเผยว่า เพราะฉะนั้น งวด สิบหก สิงหาคม ต้องเฝ้าระวังไว้เลย ไม่ เจ็ด หรือ เก้า ต้องมาให้เห็น ตนคิดเช่นนี้ จากนั้นแม่น้ำหนึ่งก็เขียนแนวทางเลขรัฐบาลไทย ใส่กระดาษว่ารัฐบาลไทย สิบหก สิงหาคม พร้อมกับเขียนตัวเลข ห้าเก้า และขีดเส้นใต้สีแดงไว้